สวัสดีค่ะ พบกับรายการ Morning Talk จากบริษัท Classic Gold Future ในวันพฤหัสที่ 14 พฤษภาคมนะคะสำหรับเมื่อคืนนี้ราคาทองคำก็เบรกออกจากกรอบสามเหลี่ยมนะคะ ก็เบรกขึ้นมาปิดเพิ่มขึ้นถึง 22.13 เหรียญนะคะ ปิดไปที่ 1,215.23 เคลื่อนไหวในกรอบระหว่าง 1,190 ถึง 1,218 นะคะ เช้านี้ก็อยู่ที่บริเวณ 1,213 ราคาทองคำก็ได้รับแรงหนุนจากการอ่อนค่าของเงิน US ดอลลาร์ โดยเงินดอลลาร์นี่อ่อนค่าลงไปถึง 1% นะคะ หลังการประกาศตัวเลขยอดค้าปลีกออกมาน่าผิดหวังนะคะ ตัวเลขออกมาไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือ 0.0% นะคะ จากที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้น 0.3% นอกจากนี้ก็มีตัวเลขการใช้จ่ายของครัวเรือนลดลงนะคะ ในการซื้อรถยนต์แล้วก็สินค้ารายการใหญ่ ซึ่งก็บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยประสบกับความยากลำบากในการฟื้นตัวนะคะ หลังจากที่เติบโตน้อยในไตรมาสแรก สำหรับภาพทางเทคนิคราคาของราคาทองคำนะคะ หลังจากที่ดีดพ้นกรอบ สามเหลี่ยมขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้าดูในภาพกราฟรายวันเนี่ย มันก็จะติดแนวต้านที่บริเวณเส้น moving average 200 วันนะคะ บริเวณ 1,218 ถึง 1,220 นะคะ แล้วก็มีการอ่อนตัวลงมาเล็กน้อย ในช่วงนี้นะคะ ถ้าดูภาพกราฟราย 240 นาที RSI เข้าเขต overbought นะคะ ก็มองว่าน่าจะมีการย่อตัวลงมาก่อนนะคะสำหรับแนวรับก็มีที่ 1,203 แล้วก็ 1,197 นะคะ แนวต้านที่ 1,218 แล้วก็ 1,224 นะคะ เราก็ให้ trading long เมื่ออ่อนตัว แล้วก็ให้จุด stop loss ไว้ที่ 1,190 นะคะ ส่วน ข่าวอื่นๆนะคะ ก็มีเศรษฐกิจกลุ่มประเทศที่ใช้ยูโรโซนนะคะ GDP ของกลุ่มยูโรโซนก็ขยายตัว 0.4% ในไตรมาสที่ 1 นะคะ GDP ของเยอรมนีเพิ่มขึ้น 0.5% แล้วก็ทางธนาคารกลางยุโรปนะคะ อนุมัติเพิ่มเพดานเงินช่วยเหลือฉุกเฉินให้กับธนาคารของกรีซอีก 80,000 ล้านยูโรนะคะ นี่ก็ขยายเพดานเพิ่มขึ้นจาก 7.8 หมื่นล้านยูโร 7.89 หมื่นล้านยูโรนะคะ อันนี้ก็เลยทำให้ ธนาคารพาณิชย์ของกรีซเนี่ยมีสภาพคล่องมากขึ้น แต่ว่ากรีซกับเจ้าหนี้ก็ยังต้องเจรจากันต่อไปนะคะ ยังไม่ได้ข้อยุติ ส่วนตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆของสหรัฐนะคะ ยอดค้าปลีกไม่รวมยานพาหนะเพิ่มขึ้น 0.1% นะคะ จากที่คาดว่าจะเพิ่ม 0.4% ดัชนีราคาสินค้านำเข้าติดลบไป 0.3 นะคะ จากที่คาดว่าจะบวก 0.3 ยอดสต็อกสินค้าในภาคธุรกิจบวกไป 0.1% นะคะ จากที่คาดว่าจะบวก 0.2 แล้วก็ยอดสต็อกน้ำมันรายสัปดาห์ก็ติดลบ ก็คือลดลง 2.2 ล้านบาร์เรล นี้ก็ ลดลงเป็นสัปดาห์ที่ 2 ติดต่อกันนะคะ ส่วนดาวโจนส์เมื่อคืนลดลงไปเล็กน้อยนะคะ 7.74 จุดนะคะ นักลงทุนก็รอดู อยู่นอกตลาดนะคะ เพื่อที่จะรอเปิดเผย รอดูการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจในช่วงต่อไปนะคะ ส่วนราคาน้ำมันดิบใน SMEX ก็ลดลงไป 0.25 ดอลลาร์นะคะ ปิดไปที่ 60.6 60.50 เบรนท์ปิดไปที่ 66.81 ลดลงไปเล็กน้อย 0.05 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล อันนี้ก็เป็นผลจากความกังวลว่าอุปทานน้ำมันยังมีจำนวนมากในตลาด ส่วนเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงมาแรงนะคะ เงินดอลลาร์แตะระดับต่ำสุดในรอบกว่า 3 เดือน เงินบาทแข็งค่าขึ้นนะคะ มาที่ 33.50 เช้านี้อยู่ที่ 33.52 SPDR ไม่ได้ซื้อทองนะคะ เมื่อคืนนี้ เรามาดู Dollar Index กันนะคะ สำหรับค่าเงินดอลลาร์นะคะ ดัชนี Dollar Index ในภาพกราฟรายวันภาพกราฟราย 240 นาทีทำจุดต่ำสุดใหม่อีกครั้งนะคะ แต่ MACD ไม่ได้ปรับตัวลงตามทำให้แนวโน้มขาลงยังดูไม่แข็งแรงนักนะคะ ก็คาดว่าจะแกว่งตัวแบบ sideway down แนวรับมีที่ 93.0 แล้วก็ 92.0 แนวต้าน 94.0 แล้วก็ 94.5 ให้ trading ในกรอบ ส่วน USD Future นะคะ ภาพกราฟราย 240 นาที เริ่มพักตัวทำให้ RSI เข้าเขต Oversold แต่ว่าแนวโน้มยังเป็นขาขึ้นนะคะ จึงมีโอกาส rebound ได้จากบริเวณนี้ แนวรับมีที่ 33.4 แล้วก็ 33.7 นะคะ แนวต้าน 33 ขอโทษ แนวรับมีที่ 33.4 แล้วก็ 33.3 แนวต้าน 33.7 แล้วก็ 33.8 นะคะ ให้ trading long ส่วน Brent นะคะ ภาพราย 240 นาทียังเคลื่อนไหวแกว่งตัว sideway ตามคาดนะคะ มีแรงขายออกมาจาก RSI ที่อยู่ในเขต Overbought นะคะ แนะนำให้ trading ในกรอบ แนวรับมีที่ 65.7 แล้วก็ 64.5 แนวต้าน 68.0 แล้วก็ 69.4 นะคะ ส่วน Single Stock ITD M15 ภาพกราฟรายวันฟอร์มตัวเป็น pattern รูปสามเหลี่ยม แนะนำนักลงทุนรอ follow เมื่อ break out นะคะ แนวรับมีที่ 7 บาท แล้วก็6บาท60 แนวต้าน7บาท40 แล้วก็7บาท70 นะคะ ส่วน KTB M15 ภาพกราฟรายวันก็เริ่มมีแรง rebound เกิดขึ้น แต่แนวโน้มยังอยู่ในช่วงขาลง แนะนำ trading short แนวรับมีที่ 19.8 แล้วก็ 19.5 แนวต้าน 20.3 แล้วก็ 20.6 นะคะ ให้ trading short เมื่อ rebound ส่วน IRPC M15 ภาพกราฟรายวันก็เริ่มมีแรง rebound จาก RSI ที่อยู่ในเขต oversold คาดว่ามีโอกาสที่ราคาจะดีดตัวขึ้นต่อในระยะสั้น แนวรับมีที่4บาท10 แล้วก็4บาท แนวต้านมีที่4บาท40 แล้วก็4บาท60 นะคะ ให้ trading long เก็งกำไรระยะสั้น สำหรับตัว Single Stock นะคะ สำหรับตัว Set 50 นะคะ Set 50 ยังคงได้รับอิทธิพลจาก Bullish Divergence ใน MACD และ RSI ทำให้มีทิศทาง rebound ต่อเนื่องแต่ควรระวังแรงขายเมื่อเข้าบริเวณ 1,005 ถึง 1,015 จุด เนื่องจากว่าอยู่ในทิศทางขาลง ตอนนี้ก็ให้ trading long เก็งกำไรการ rebound แนวรับมีที่ 989 แล้วก็ 981 แนวต้าน 1,003 แล้วก็ 1,007 นะคะ Set 50 ซีรีส์ M15 แนวรับที่ 988 แล้วก็ 980 แนวต้าน 1,003 แล้วก็ 1,008 นะคะ พรุ่งนี้ก็จะมีตัวเลขทุนสำรองระหว่างประเทศประกาศนะคะ ส่วนข่าวในประเทศ แบงก์กรุงไทยก็เปิดเผยผลสำรวจความเชื่อมั่นของนักธุรกิจในไตรมาสแรกเนี่ยลดลงมาที่ระดับ 51.3 นะคะ หลังจากที่เศรษฐกิจไตรมาสแรกฟื้นตัวช้ากว่าคาด สำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มตราสารอนุพันธ์จากบริษัท คลาสสิก โกลด์ ฟิวเจอร์ในวันนี้ก็จบแค่นี้ สวัสดีค่ะ